อยากรู้ว่าคลิปต่อไปมาเมื่อไหร่ใช่ไหมล่ะ กดติดตามและกดกระดิ่งข้างๆด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนทุกครั้งที่คลิปต่อไปลงนะครับผม แล้วกูจะเปลี่ยนเสียงทำไมเนี่ย อืม หรือเราจะให้โอดาเลือกข้าง ระหว่างเรากับโจโซคาเบะ เราสามารถตีโจโซคาเบะได้เลย อันนี้น่าสน น่าสนจริงๆ พันธมิตรเก่า ฮัลโหล test ฮัลโหล อ่า ฮัลโหลครับ กลับมากับเกม Shogun Total War สอง นะฮะ ก็คือว่าเกมโชกุนเนี่ย คลิปที่ผ่านๆมาเนี่ย ที่ไม่รวมคลิปนี้นะ คลิปก่อนหน้านี้ทั้งหมดเนี่ย คือผมอัดไว้ตั้งแต่ปี สองพันสิบแปด นะ แล้วก็เล่นรวดเดียวเลย สังเกตว่าทุกๆคลิปเนี่ย เสียงผมมันจะง่วงๆนะ คือผมอัดวันเดียวเลยนะครับ รวดเดียวจนถึง <laughs> ตอนนั้นเลย แล้วค่อยๆตัด ตัด ตัดแบ่งเอานะครับ เพื่อไม่ให้คลิปมันยาวเกินไป อันเนี้ยเป็นครั้งแรกที่ผมอัดปี สองพันสิบเก้า นะ คลิปเนี้ย โอเค แล้วก็ไม่ง่วงละนะฮะ เสียงมันก็กลับมาเป็นปกติแล้วนะ ใครที่บอกผมเสียงง่วงนะ
Okay.
โอเค มาเริ่มกันเลยนะฮะ ถึงไหนแล้วเนี่ย ตบโอโตโมะร่วงไปแล้ว เมืองนี้นะครับ หน้าแดง เราต้องเข้าไปในเมืองนี้ เพื่อไม่ให้ หน้าแดงนะครับ หน้าแดงก็คือความมั่นคงของเมืองไม่ดี อาจจะเกิดกบฏ อาจจะเกิดอะไรได้นะครับ แล้วเนี่ย อันนี้ก็ยังแดง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่ใคร อ๋อ นี่โชโซคาเบะพันธมิตรเรานะครับ หน้าแดงเข้ามา โอเคนะครับ ตรงเนี้ย หน้าตรงเนี้ยมันจะแดงจะเหลืองนะครับ ถ้าเหลืองคือปิ่มปิ่มนะครับ เกือบเกือบแดงแล้วนะฮะ ถ้าเขียวคืออยู่ดีมีสุขนะครับ พลเมืองไม่มีการปฏิวัติหรือประท้วงอะไรนะครับ เนี่ยหน้าแดงเนี่ย
Okay.
หน้าแดงนี้นะต้องระวังนะครับ เอ่อ เราจะควรจะทำให้มัน อ๋อ นี่มันเป็นเมืองคริสต์นี่หว่า อ่า เราจะ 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 จะ จะ ถ้าสร้างปราสาทนะครับ ก็จะบวกความมั่นคงขึ้นนะครับ แต่ว่าเราจะใช้เวลาในการสร้างปราสาทกี่ turn สาม turn แน่นะครับ อาจนั้นอาจจะไม่ทันละ เดี๋ยวผมขอเช็คก่อน ถ้างั้นเราสร้างทหารเพิ่มนะครับ ทหารก็จะทำให้มันหายหน้าแดงด้วยนะฮะ หนึ่ง สอง อ่ะ ได้ไหม เอาหนึ่ง สองก่อน แล้วก็ เอ่อ เป็นคริสต์ใช่ไหม เมืองคริสต์ ต้องทำให้เลือกเป็นเมืองคริสต์ครับ เพราะยิ่งพอศาสนาต่างกันเนี่ย ความเชื่อความอะไรมันต่างกัน มันก็จะทำให้มีโอกาสหน้าแดงมากขึ้นนะครับ อ่า พระเราอยู่ไหน อันนี้ค่อยๆเดินมาทางนี้แล้วกัน เรามีพระอยู่นี่ อ่า อยู่ไหนครับ โอ้ อยู่นี่เลยว่ะ อ๋อ นี่เป็นเมืองคริสต์นี่ว่ะ นี่ก็เมืองคริสต์ แต่มีพระอยู่ อ๋อ คือพระกำลังทำหน้าที่ที่เมืองนี้นะครับ เผยแพร่ศาสนาพุทธอยู่นะครับ ไม่ว่าง พระไม่ว่างนั่นเอง พระเนี่ย อยู่ใกล้ๆกัน ไม่ว่างเหมือนกัน เอ้ย ตอนนี้เราไม่ได้มีสงครามกับใครใช่ปะ ไม่มี การที่เราเป็นพันธมิตรกับโอดะเนี่ย อย่างที่เคยบอกกันไว้นะครับ เดี๋ยวผมจะบอกอีกที ว่าก็คือโอดะเนี่ยเขาเป็น เอ่อเป็นกองกำลังที่ใหญ่พอๆกับเรานะครับ ในตอนนี้นะครับ ตอนแรกผมอันดับสองตอนนี้พอๆกันแล้ว เอ่อเขาเนี่ย power ผมมากกว่าเขาหน่อยนะ ใกล้เคียงกันนะครับ power นะครับ ทหารเขามากกว่ากันนิดนึง ถ้าเขาสร้างเพิ่มก็จะสู้กันได้ เขามี จังหวัดในครอบครอง สิบเจ็ด จังหวัด ผมมี สิบแปด จังหวัด เยอะกว่าเขาหนึ่งจังหวัดและตอนนี้ ทีนี้ถ้าเกิดว่าเขาจะโจมตีผมเนี่ย เขามีพันธมิตรนะครับ เป็นทาเคดะนะครับ เป็น เป็นเรา เป็นโฮโจ และเป็นโชโซคาเบะ ส่วนเรามีโอดะกับโชโซคาเบะ ถ้าเราตีกันเองนะครับ สมมุติว่าเราเบรก เบรกความเป็นพันธมิตรกันเนี่ย เราตีกันเองนะครับ โอดะก็จะตีกับผม และโชโซคาเบะ ซึ่งเป็นพันธมิตรกับทั้งโอดะและ และเราเนี่ย ก็จะต้องเลือกว่าจะเลือกโอดะหรือจะเลือกเรานะครับ แล้วซึ่งตอนเนี้ย เราไม่สามารถตีโอดะได้เพราะว่าพันธมิตรเขาเยอะจริงๆนะครับ จริงๆแล้วเราไม่จำเราจำเป็นต้องตีโอดะป่าวะ ถามว่าเราจะเข้าไปในแดนของพวกโชโซคาเบะหรือโอดะทำไมนะครับ เพราะว่าผมจะต้องเข้ามาเพื่อยึดเกียวโตนะฮะ เกียวโตเป็นเมืองของจักรพรรดินะครับ เป็นเมืองของโชกุนไม่ใช่ ไม่ใช่จักรพรรดิ เป็นเมืองของโชกุนคนปัจจุบันนะครับ แล้วก็เราจะเข้าไปที่เกียวโตเพื่อปลดปล่อย เพื่อทำให้ เพื่อฟื้นฟูพระราชอำนาจของจักรพรรดิอีกครั้งนะครับ ตอนนี้เรามี นี่ครับ ใน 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 ในเงื่อนไขการชนะ เรามีทุกอย่างแล้ว ยกเว้นเกียวโตนะครับ เรามีทุกเมืองแล้วนะฮะ บุนโกนะครับ บุนโก เฮียวกะ ซัตสึมะ ฮิโก โอซุมิ นะครับ ห้าจังหวัดแล้วครับ หรือจังหวัดสุดท้ายคือเกียวโตนะฮะ อ๋อ มันไม่ใช่นี่นะ พอเราได้เกียวโต เราจะได้จังหวัดที่เราต้องเป็นเงื่อนไข หก จังหวัดครบก็จริง แต่เราจะต้องครอบครองทั้งหมด สี่สิบ จังหวัดก่อน โอ้โห ยากแฮะ แล้วตอนนี้เราเป็นพันธมิตรกับทั้งโจโซคาเบะและทั้งโอดะ เราจะทำยังไงเพื่อจะขยายอำนาจไปตรงนั้นได้ เรายังไม่ไม่ตีเกียวโตก็ได้ครับ เราตี หรือเราจะตีเกียวโต โอเคนะครับ ทีนี้ พอเราเช็คดูแล้วเนี่ย แผนของเราก็คือ เราจะค่อยๆดึงพันธมิตรของโอดะมาเป็นพันธมิตรของเรานะครับ ก็คือประกอบด้วยทาเคดะและโฮโจที่เรายังไม่ได้เป็นพันธมิตรด้วยนะครับ โชโซคาเบะที่เป็นพันธมิตรของโอดะเหมือนกัน เป็นพันธมิตรกับเราแล้ว นะฮะ เพื่อที่วันหนึ่งถ้าเราจะต้องตีกับโอดะ เราจะได้ เราจะได้ไม่ต้องถูกลุมมากนะครับ พันธมิตรกลุ่มนี้จะได้แตกมาอยู่กับเราบ้าง นะฮะ ทีนี้ เราจะเหลือทาเคดะกับโฮโจนะฮะ ทีนี้ผมจะจีบทาเคดะยังไง ทาเคดะเนี่ย ไม่ชอบผม ลบสิบสี่ นะครับ ส่วนโฮโจ โฮโจเก้าจังหวัด ทาเคดะห้าจังหวัด โฮโจ ชอบผมบวกสิบเก้านะครับ ถ้าเกิดว่าผมคุยกับโฮโจว่าเป็นพันธมิตรกันไหม เขาจะตอบว่าอะไร
Speak and do not mumble.
เขา
Honesty and clarity march forwards together in martial.
เขายังไม่ agree ครับ เขาไม่ตกลงนะครับ ถ้างั้นผมขอ join war ถ้างั้นผมตีฮอนมะด้วยล่ะ ฮอนมะคือศัตรูของโฮโจนะฮะ อ่า ถ้าอันนี้เขา พอใจนะครับ แต่ว่ายัง ผมยังไม่ตีฮอนมะนะ ฮอนมะอยู่ไหน เอางี้ ดูที่ฮอนมะอยู่ไหน ฮอนมะอยู่นี่นะครับ จังหวัดเดียวถ้าจะไม่รอดนะฮะ แต่โฮโจยังไม่ขึ้นเกาะของฮอนมะได้นะครับ ยังขึ้นเกาะของฮอนมะไม่ได้ เออ กูเรียงคำยังไงของกูเนี่ย <laughs> อ่ะ แล้วทีนี้ทาเคดะล่ะ ทาเคดะมีศัตรูเป็นอาซาอิกับฮอนมะ ทาเคดะไม่ชอบเรา ถ้าเราขอมันทำให้ด้วย เขายังไม่แน่ใจนะครับ
Please speak honestly,
แล้วเราก็จะบอกว่าเราจะ ตีอาซาอิด้วยล่ะ
and I will give you good attention.
โอ้เขาพอใจนะครับ แต่ว่าอาซาอิเนี่ย คือสีม่วงนะฮะ สีม่วงๆตรงนี้นะครับ อาซาอินะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ จังหวัดตรงนี้นะครับ เรา เราจะต้องทำสัญญาข้ามแดนกับโอดะและโชโกโซคาเบะนะครับ ซึ่งผมยังไม่ดีกว่านะครับ คิดว่าถ้าจะไปเนี่ย ผมจะนั่งเครื่องบินไปนะฮะ เอาเครื่อง <laughs> ไม่ใช่เครื่องบิน โอ้ย เครื่องบินอะไรเนี่ย คือเล่นเกมสงครามยุคอื่นจนจนงงไปหมดแล้วนะฮะ คือนั่งเรือนั่งเรือไปยุคนี้ไม่มีเครื่องบินนะฮะ นั่งเรือไป แต่ทีนี้กองทัพเรือผมเนี่ยยังยังยังมีปัญหาอยู่นะครับ ก็คิดว่าเราต้องฟื้นฟูกองทัพเรือก่อนนะ
Okay.
แล้วก็เดี๋ยวเอาเรือเนี่ย เอาเรือที่ฟื้นฟูเนี่ยมาดูตรงนี้ด้วยนะครับ ก็เป็นเป็นเนี่ยเนี่ยเห็นไหมในในแผนที่เนี่ยหนึ่งนะผมทำขายใหญ่ๆหนึ่งสองสามสี่ห้ามันมีท่าเรือการค้ากับต่างชาติอยู่ห้าที่ห้าที่ ซึ่งเราเนี่ยผมเนี่ยนะครองไปแล้วสี่ที่หนึ่งสองสามสี่ตรงนี้ไม่รู้ว่าใครครองไว้นะครับมันเป็นเทาๆเนี่ยของเราครองจะเป็นสีเหลืองๆเห็นไหมเราไม่รู้ว่าใครครองไว้นะครับ เราจะเอากองทัพเรือมาดูแต่กองทัพเรือเราเนี่ยไม่มีเรือลำไหนว่างเลยนะครับทำงานทุกลำเลยแล้วบางลำก็จะพังแล้วด้วยเราต้องฟื้นฟูกองทัพเรือมากกว่านี้เพราะว่าเราทำสงครามต่อเนื่องมายาวนานนะฮะพอหลังจากฟื้นฟูกองทัพเรือเนี่ยมีเรือพอจะใส่ทหารลงไปในเรือได้ ผมจะขอเป็นพันธมิตรกับทาเคดะใหม่โดยจะร่วมตีอาซาอิด้วยนะฮะแล้วเราก็จะนั่งเรือเนี่ยไปลงที่ฝั่งของอาซาอิแล้วก็ช่วยทาเคดะตีอาซาอิยึดให้หมดนะครับ
Okay.
อ่าประมาณนั้นนะครับแต่ก่อนอื่นก่อนอื่นเลยฟื้นฟูกองทัพเรือก่อนนะครับกองทัพบกยังไม่ต้องฟื้นฟูก็ได้นะครับเพราะว่าตอนนี้ก็เงินก็เด้งน้อยแล้วเงินแทบไม่มีแล้วนะฮะโอเคก็คือเน้นกองทัพเรือก่อนนะครับเดี๋ยวผมจำไม่ได้ว่าเมืองไหนมันเป็นเมืองที่ผมเอาไว้สร้างกองทัพเรือนะฮะอ๋อเมืองนี้ อันนี้เป็นเรือรบนะฮะเรายังขาดเรือ trade ship อยู่เยอะเลยนะครับเพราะว่าเนี่ยเห็นไหมมีแค่สามลำจริงๆมันเต็มสิบลำนะครับถ้าเกิดว่าเรามีเรือ trade ship ทั้งสิบลำอยู่ในนี้เราจะได้กำไรได้เงินมากขึ้นนะครับตอนนี้มีแค่สามลำแล้วอีกลำหนึ่งก็จะพังแล้วด้วยนะเดี๋ยวต้องเอามาซ่อมอืมนะตามทั้งหมดละโอเคเท่านี้น่าจะพอนะครับเดี๋ยวเมืองทางนี้มันจะต้องมีเมืองที่เป็นเมืองท่าเรืออ๋อนี่ไงอ๋อนี่นี่นี่สร้างที่เมืองนี้ก็ได้เดี๋ยวสร้างเรือรบแถวๆพวกนี้แล้วก็เดี๋ยวส่งทหารไปที่อาซาอิแต่ไม่ใช่ตอนนี้นะครับเงินไม่พอเดี๋ยวไปเช็คก่อนนี่คือมิสเกะของเราหรือเปล่าไม่ใช่ของโอดะมาทำไมที่นี่ นี่นินจา เปิดแผนที่ก่อนครับ เช็คดู อันนี้ของโชโซคาเบะเพื่อนเรา ไว้ใจได้ไหมเนี่ย โชโซคาเบะเนี่ย อ่า นี่เรามีกองทัพเสริมนะครับ กองทัพคุณภาพดีทั้งนั้นเลยด้วย เดี๋ยวเราไม่ทั้งนั้น ส่วนใหญ่นะครับ กองทัพเละๆเทะๆกากๆก็มีนะครับ ตรงนี้นะฮะ อ่ะ เดินทางนี้ โอเค โอเค เปลี่ยน turn ครับ นี่รวบรวมกองทัพ เอากองทัพเดินขึ้นเหนือฮะ สดชื่น อืม โชโซคาเบะยกทัพกลับไปแล้วครับ อ๋อ ไม่ใช่ของโอดะ เป็นของยามานะนะฮะ โอเค พระของเรา level up อีกแล้ว up หน่อย อ๋อ ต้องอีกดาวนึงงั้น งั้นดองไว้ก่อนครับ <coughs> โอเค เงินตอนนี้มี สองพันสี่ร้อย นะครับ แล้วก็ income อีกกำไรอีก หนึ่งพันเจ็ดร้อย เธอน่าจะได้เงินเพิ่มอีก หนึ่งพันเจ็ดร้อย แต่ว่ามันน้อยไปหน่อย ผมจะ นี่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  เรือ อ๋อ นี่มันเรือรบนี่หว่า เรือรบ เราเอาเข้านี่ก่อน โอ้ย เรือรบไอ้เก่าจะพังแล้วว่ะ อ่ะ มารวมก่อน พวกเรือจะพังเนี่ย เราจะต้องเอากลับมาซ่อมให้หมดนะครับ สองลำนี้ ซ่อมที่ไหน ตรงไหนมีท่าเรือ พอๆกันเลยเว้ย มาซ่อมที่นี่ก็แล้ว สองลำ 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 รอลิง นี่แข็งแรงดี นี่จะพังสองลำ นะครับโอเคแล้วก็หนึ่งสองสามสี่ห้าหกสองลำครับแล้วก็ครับหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าเอาเอาลำเจ็ดลำสองลำหนึ่งสองสามอันนี้เป็นตรงนี้ครับเจ็ดลำเจ็ดลำหนึ่งสองสามเอาไปเอาไปเอาไปหนึ่งสองสามอ่าเอาไปเอาที่เอาไปเอาไปเอาไปครับจบโอเคเนี่ยนี่เลยเอาเลยนี่นะครับ โอเคนะครับค่อยๆฟื้นฟูไป เปลี่ยน turn ฮะ Ally broken เอ้า โซโซคาเบะ ไว้ใจได้ไหมเนี่ยโชโซคาเบะเนี่ย เดี๋ยวนะฮะ คือโจโซคาเบะเขา ทำไม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอขออ่านอีกทีนะฮะ บินโก บินโก มีปัญหาฮะ อ่า เดี๋ยวเช็ค daughter เกิดนะครับ ลูกสาวเกิด clan destroy ยามานะ ยามานะล่มสลายไปแล้ว โอเค เดี๋ยวมาเช็คโจโซคาเบะแป๊บหนึ่งนะ ไหนวะ อ่า โจโซคาเบะ ชิมาสึโจโซคาเบะได้หยุด ยุติการเป็นพันธมิตรกันแล้ว เขาไม่ได้บอกเหตุผลนะครับ แต่ว่า โจโซคาเบะเนี่ย กลายเป็นไม่ชอบเรา ซะงั้นน่ะ ผมยังไม่อยากมีปัญหาเขาเพราะว่าเขามีเป็นพันธมิตรกับโอดะนะฮะ แต่เราก็เป็นนี่หว่า อืม หรือเราจะให้โอดะเลือกข้าง ระหว่างเรากับโจโซคาเบะ เราสามารถตีโจโซคาเบะได้เลย อันนี้น่าสน น่าสนจริงๆ พันธมิตรเก่า <laughs> น่าสนจริงๆครับ เกิดความคิดดีๆ แต่ว่าเราเพิ่งจบสงครามมานะครับ ไม่ใช่จบสงคราม เราเพิ่ง เพิ่งจะ ใช่ใช่จบสงครามกับโอโตโมะมา เราทำให้เราแบบเหนื่อย แล้วก็ กองกำลังก็ อ่อนล้ามากนะฮะ เดี๋ยวเรา เอาทหารไปที่แนวหน้าตรงโจโซคาเบะให้หมดก่อน และอีกอย่างหนึ่งจะถ้าจะตีโจโซคาเบะมันต้องนั่งเรือ เพราะเขาเป็นเกาะ เป็นเกาะ เป็นเกาะนะฮะ เป็นเกาะ เราจะต้องเตรียมเรือให้พร้อม แล้วทัพเรือโจโซคาเบะน่าจะโหด เอาเป็นว่าตอนนี้เราฟื้นฟูอะไรให้เต็มที่ แล้วก็เราต้องเล็งโจโซคาเบะไว้นะฮะ ตามเราเข้ามานี่ โอเค มีรายได้เพิ่มแล้วเป็น สี่พัน สี่พันหนึ่ง ละ ตอนนี้เรามีเงิน ห้าพัน เดี๋ยวเก็บไว้ก่อนนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเอาทหารมาประจันหน้าตรงโจโซคาเบะตรงนี้ เขา เขายุติการเป็นพันธมิตรกับเราเพราะเราไป เอาเมืองนี้ก่อนเขาใช่ไหม เขาอยากได้ผมเห็นเขาอยากได้นะ แต่ว่าเราไปชิง เราไปตัดหน้าชิงตีก่อนเขาละ พัฒนาเมืองก่อน พัฒนาเมืองเพื่อเงินนะฮะ พยายามเน้นสร้างไร่นานะ เพราะเราจะได้เสบียงด้วยนะครับ กายพร้อมเสบียงพร้อมเราทำได้ <laughs> ต้องมีเสบียงนะครับ กองทัพต้องเดินด้วยท้อง อ่า นี่ อัพนาตรงนี้ได้นะ พันเก้า อัพซะ เนี่ย นี่ก็ได้ พันเก้าเหมือนกัน อัพซะ อิซุโมะ โอเค ค่อยๆไปนะ อ่ะ ทีนี้เรามาดูว่าเราจะเปิดการค้าที่ใหม่ได้ไหม โอ้ ไม่ได้เลย เหลือแค่นี้นะครับ เหลือแต่ ตอนนี้มันเหลือแต่แคลนใหญ่ๆแล้ว โอดะเป็นพันธมิตร เราเหลือพันธมิตรแค่โอดะคนเดียว เราทำการค้ากับทุกคนหมดแล้วนะ โจโซคาเบะไม่ชอบเรา จะทำยังไงให้เขากลับมาชอบเราเหมือนเดิม ทุกคน friendly กับเราเกือบหมด เดี๋ยวเราได้ตีโจโซคาเบะแน่นอน น่าเสียดายนะ เคยเป็นเพื่อนกันแท้ๆ เคยช่วยกันตีโอโตโมะเหมือนกัน <laughs> แต่เดี๋ยวต้องตีกันเองละ อันนี้หน้าแดง เราเพิ่มกำลังขึ้นหน่อย โอเค ตรงนี้เราจะทำอันนี้แล้วกันได้เมสเกะด้วยนะครับ เอ่อ market อ่ะ ทำ market จุ๊บ โอเค เหลือตังค์แค่สองร้อยกว่าพอละ <laughs> เปลี่ยน turn โอเค หน้าหนาว โอเค เรือเราเกิดนะครับ มากมายไก่กอง ไรนา โอเค เรามาดูที่เรือ จุดนี้ เอาเข้ามาอีกสามลำ ปั๊บ นะเงินเพิ่มเป็น ห้าพัน กว่าละ พอแล้วกันเลยการค้า เลิกสร้าง โอ้ย กดผิด ไม่สร้าง ไม่สร้าง โอเค เรือการค้าเลิกสร้างมาแล้วครับ เพราะว่ามันครบแล้วนะ แล้วก็เดี๋ยวไปดูตรงนู้นว่าตรงนี้ใครครอง ถ้าเกิดว่าไม่มีใครครอง หรือเราสามารถตียึดได้ เราก็ต้องสร้างเรือการค้าสิบลำมาประจำการตรงนี้ แล้วก็มีเรือ เรือ เรืออะไร เรือรบไว้คอยคุ้มกันเรือการค้าด้วย ทหารขึ้นเหนือไปครับนะครับ เพื่อกันการโอเออโอโตโมะ การโชโซคาเบะ ต่อไปนี้เอาเรือรบดีกว่า เพราะเราจะต้องตีโชโซคาเบะด้วยที่ต้องข้ามเกาะ แล้วก็มีอาซาอิด้วยนะฮะ เรือรบที่ไหนสร้างดีโอเคครับ เดี๋ยวเรือรบเอาประมาณนี้ที่สร้างไว้ แล้วก็เรามาดูว่าเราจะจัดการที่ไหนก่อน เพียนเทิร์น เมสเกะ rank up นะฮะ นี่อะไร โฮกิ โฮกินี่มีปัญหาเกี่ยวกับพลเมือง เราจะสร้างอะไรมันเพิ่มความมั่นคงให้โฮกิ ยาริซามูไรแล้วกัน อ่า อันนี้ปราสาท สามพันสองร้อย ยังไม่สร้าง สร้างเงินก่อนนะ สร้างเงิน สร้างฟาร์มก่อน แล้วก็เดี๋ยวต้องสร้างทหารนิดนึงนะครับ เพราะว่าโฮกิหน้าแดง อ่าฮะ หือฮึ คนนี้ rank up นี่การสาย duelist counter spy แล้วกันครับ สาย counter spy ไว้จับนินจาศัตรูนะ โดโซโกเมเรโอซุสเม นี่ไดเมียวแน่เลย ใช่ คนนี้ไดเมียวนะครับ โชโซคาเบะ คูนิชิวะ คูนิชิกะเหรอ ประมาณนั้น คนนี้เป็นไดเมียวของโชโซคาเบะนะฮะ ถ้าเราตีเราก็จะฆ่าไดเมียวเขาตรงนั้น ก่อนอื่นที่จะก่อนที่จะตีโชโซคาเบะเราควรเป็นพันธมิตรกับคนอื่นก่อนไหม หรือแค่โอดะ เดี๋ยวเตรียมตัวไว้ก่อนแล้วกัน
Okay.
เดี๋ยวเอากองทัพใหญ่มาที่แนวหน้าเพื่อยันโชโซคาเบะไว้นะครับ ไม่ให้เขาตีเรา ตอนนี้ยังไม่ได้ประกาศสงครามกันนะ แต่ว่ากลัว กันไว้ก่อน กันไม่ดีกว่าแก้แน่นอน ผมเป็นคนขี้กลัวนะฮะ เรากลัวอะไรแล้วก็ควรจะทำลายสิ่งนั้นนะฮะ โอเค เอ้ย พระทำอะไรนินจากู ไม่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  ฟันแม่งเลย <laughs> ล่วงไปนอนแล้ว พระโชโซคาเบะนะฮะ อ่ะ ชัวร์แล้วว่าโชโซคาเบะไม่ชอบขี้หน้าเราจริงๆนะตอนเนี้ย เราคงไม่สามารถประสานรอยร้าวกันได้ มิตรคือศัตรู ศัตรูคือมิตร เอานินจากลับก่อนนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวนินจาไม่ปลอดภัยนะ โชโซคาเบะเขาจ้องนินจาเราอยู่ กลับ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  แผนการของเราก็คือเราจะเอา อุ้ยอุ้ยอุ้ยโทษโทษโทษ เราจะเอากองทัพเรือของเราเนี่ย ซึ่งตอนนี้ยังไม่ค่อยดีนะครับ เราจะค่อยๆสร้างกองทัพเรือของเราเนี่ย เอามาล้อม ล้อม ล้อมลอลิงป่าวะ ล้อมเกาะ เอ่อ เกาะของโชโซคาเบะไว้นะครับ ตรงเนี้ย เนี่ย เนี่ย มีหนึ่ง สอง สาม สี่ จังหวัดมั้ง สี่หรือห้าจังหวัดนี่แหละ เอามาล้อมไว้นะครับ แล้วก็ เอากองทัพบก ซึ่งผมคิดว่าผมน่าจะเหนือกว่าเขานะฮะ มาโจมตีทางโชโซคาเบะที่ยืนอยู่บนแผ่นดินใหญ่นี้ เสร็จแล้ว หลังจากนั้นเราจะเอากองทัพทั้งที่เหลือเนี่ยขึ้นเรือที่ล้อมเกาะนี้ไว้ มาโจมตีโชโซคาเบะอีกทีหนึ่งในนี้นะ นี่คือแผนของเรานะ
Okay.
อืม เพราะฉะนั้นเราต้องเตรียมกองทัพเรือให้พร้อม นี่สามลำกองทัพเรือ สองลำ เยอะ ให้เวสมะ เปลี่ยน turn ทาเคดะผ่านโชโซคาเบะเดินเรือโอ้โหเรือโชโซคาเบะเยอะนะเมื่อกี้ เห็นแวบๆโอเค ลูกชายเกิด กองทัพออกมาสอง เรือรบ นี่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 เรือจำนวนมากของโชโซคาเบะนะฮะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบลำนะ บอกว่ามันคือเป็นแค่เรือการค้านะ <laughs> ซึ่งไม่น่าใช่น่าจะเป็นเรือรบ ทำไมถึงคิดว่าเป็นเรือรบเพราะว่า จุดการค้าเนี่ยเรายึดไว้หมดแล้วนะครับมีจุดเดียวคือตรงนี้นะครับเขาจะสร้างเรือการค้ามาอีกทำไมล่ะเขาต้องสร้างเรือรบสิ ตอนนี้เรามีเรือรบสามกับสามเป็นหกลำ แล้วเดี๋ยวเรามีสร้างเพิ่มไหม มีอีกโอเคสร้างเพิ่มสร้างเพิ่ม นะแล้วเดี๋ยวมาช่วยกันแล้วเดี๋ยวไปไล่โจโซคาเบะอะไรก็ว่าไปไม่ได้ไล่ครับก็แค่เอามาแบบคานอำนาจกันเข้าใจไหม โอเคมาที่แนวหน้า โอเค ชิมัสึโยชิฮิสะชิมัสึ ที่เป็นไดเมียวอยู่ไหน นี่อ่ะ ใช่ชิมัสึ ทาคาชิสะ ห้าดาว แล้วชิมัสึโยชิฮิโร่อยู่ไหนนี่ปะนี่โยชิฮิโร่สามดาว เดี๋ยวเราเอาโยชิฮิโร่กับไดเมียวไปนะครับแล้วก็ให้คนพี่เนี่ยชิมัสึโยชิฮิสะ defend ไว้ป้องกันไว้ ยังเกลียดเราอยู่ปะโอ้โหฮอไซเลยเหรอวะมันเกลียดเรามากขึ้นเยอะเลยอะ ไม่แน่มันอาจจะประกาศสงครามกับเราก่อนก็ได้นะเนี่ยเดี๋ยวเราต้องเตรียมกองทัพบกด้วยแล้วแหละถ้าอย่างเงี้ย นะครับอันตรายอยู่ แต่ตอนนี้ในเมื่อสงครามยังไม่เกิดเราเอาเป็นกองทัพที่แบบไม่เร่งรีบนะครับคือเน้นคุณภาพนั่นเองค่อยๆฝึก ฝึกแบบมีคุณภาพ ก็ต้องมาฝึกที่ซัตสึมะนี่แหละ เป็นซามูไร คาตาน่านะครับแล้วก็ซามูไร อ๋อคาตาน่าและโบคาตาน่าและโบ คาตาน่าและโบ อ่าโบ โบก็คือซามูไรธนูนั่นเอง อันนี้เป็น light เป็น ม้านะครับ ม้าเกาะเบา โอเค แล้วก็เป็นยาริซามูไรด้วย โฮโบ โอเคตังหมด <laughs> โอเคครับ พอกองทัพนั้นพร้อมเราน่าจะสามารถลุยกับ โชโซคาเบะน่าจะได้ เป็น turn